ลองบอกว่าจองอย่าลืมนาฬิกายามได้อสตงน่ะ
เธอต้องว่าไหนแม่สกลบะ
บึงกาฬ
บึงการ
มือการด้วย
เอามาเนี่ยสิส่งไปเพชรบุรีเล่งของแล้วทีนี้
นาฬิกายามด้วยเหรอ
เพชรบุรีเหรอ
มีอันหนึง
เพชรบุรีได้ต่อใช่ไหม
ได้ต่อ
เอาอะไรบ้าง
นาฬิกาเฉยๆไหมน้อง นาฬิกายามเลยเหรอ
นาฬิกาบอกเวลา
เออ ก็นาฬิกาเฉยๆ นาฬิกาบอกเวลานาฬิกาเฉยๆนั่น
นาฬิกาแขวนไว้ข้างฝานี่บอก
อ่า
นาฬิกาแขวนไว้ข้างฝา
นาฬิกาดิจิตอลนะน้อง
โต๊ะเก้าอี้ที่ขอใหม่โต๊ะเก้าอี้
อืม
นกหวีด อะไรอีกวะ
อืมก็พี่สั่งจากร้านเฟอร์นิเจอร์ไปส่งหมด เก้าอี้ก็ชอบแบบพลาสติก พี่ซื้อแบบนั้นให้ก็บอกว่ารอพอนั่งสบาย
แบบ
แบบ
ตอน
ร้อยกว่าบาท
ไหนเขา
ไหน
นะแม่
แบบไหนเขาจะซื้อแบบไหน แบบพลาสติกใช่ไหม
น่าจะ ตอนไหนจะมาส่งของเก่าไม่ไหวแล้วผม
เออ
ก็ให้ไอ้นั่นน่ะไปจดเอาน่ะ
อืม
ไปให้เป็นธุระเออสายตรวจเราน่ะ
สายตรวจอืม
พี่อเนกน่ะ
อืม
เออเขาถามอยู่ว่าได้โอนเงินให้สายตรวจบ้างไหม
ก็โอนลืมโอนสองเดือนนี้ตอนมีปัญหานี่แหละเลยลืมโอนไม่ไม่ได้ตั้งเบิกไงไอแอนไม่อยู่ไงปกติโอนให้ทุกร้อย
ใครใครถาม
อีนก
พนักงาน
น่าจะสายตรวจพูดหรือเปล่ามันก็รู้พูดกับพนักงานหรือเปล่า
ตอนแรกแม่นึกว่าไม่ได้แม่เลยบอกว่าไม่โอนแล้วทำยังไงไม่ให้เราเลยมันบอกว่าได้อยู่นะเจ๊ได้แต่แม่บ้านแม่ว่ะ
สายตรวจนี่ไปขัดพื้นให้ใช่ไหม
ไม่ขัดพื้นด้วย
ดมมันคือสูงนะ
แกก็รับจ็อบทีละขัดพื้นนั่นแหละ
อืม ลืมลืม ว่าอยู่ทำไมไม่นัวรอบนี้ โอ้เราเราทำอันนี้แข่งกินกันมาขนมจีนเอาบ่
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่สู้ไอ้ตองเลยแต่ว่า
มันสูงไปตอง
ได้กลับไหมาอีกต่อวันนี้ไม่ได้กลับเลย
โอ้ยแม่บ่เห็นปลาป่ามันอยู่ทางไหนอำเภอไหน
แม่ท่านเพิ่นมันเหมือนบ่
ก็ อืม
ไป
ซื้อใหม่นี่ค่ะซื้อน้องน้องจะเหมือน
บ่เห็น
ไอ้บิ๊กเอาไว้ใส่ใส่ในกระเป๋าไหมวะปลาปลาพิษณุโลกมันอยู่ทางไหนอำเภอไหน
วังทอง
ฮะวังทองพี่ข้างนอกพี่
อ่า
โอ้สมพ่อตัดไปอำเภอ
อยู่ขาอยู่ขาไป
ติ
แม่ได้ไปไหม
สมมติว่าแม่เขาพิษโลกปุ๊บ
ก็แม่
แม่เขาพิษโลกปุ๊บแม่จะเห็นเลย
ไปพัก เห็นวังทอง
อืม
อำเภอวังทองก็ผ่านมาตอนขากลับนี่ก็มาพักอำเภอวังทองแล้วออกมาถึงมาเห็นประปาแม่ก็เลยว่าเออใช่แน่ๆเลยตรงนี้คุณนึกว่าประปาในเมือง
เอ้า
ไม่ได้ไป
ได้ส่งชุดให้เขายังแม่
ยัง
เดี๋ยวส่งชุดให้เขาก่อน
เอาไส้เดียวกันกับแม่บ้านก็เอาโลกเอาไป เอาขึ้นไปนั่งไปตรวจงานอยู่คุณคือรปภแม่ก็ได้ เงียบชิบหายเลยแม่บ้านเหมือนขายของออนไลน์นี่แหละตรวจงานแม่มันวัด
งั้นพี่ต้นมาสมัครงาน สนามบิน
ต้นแหละ
สนามบิน
สมัครงานให้อย่างมันบ่แม่นของบริษัทเฮาได้
เขาก็เอาเขาไล่ออก
บริษัท
ขอแสดงความสมน้ำหนักพี่ต้น
เอ้า
คือวางสั่น
คือยอมใส่ปัญญาแม่บ้านแล้วคือบ่ยอมสัน
เออ
เห็นไหม หลายมาตรฐานขนาด
น่าสงสารเนาะ
กันกระดาษก่อน
มันอาจจะ
แม่จะลองพูดกับกรรมการ
มันอาจจะเสนอเสนอ มันมันอาจจะเสนอปีที่แล้ว แล้วทีนี้เขาไม่มีคนปีนี้เขาหาคนได้เพราะว่าปีที่แล้ว มันชุลหูแบบนี้แหละเขาเลยเอามันก่อน ที่เขาปลดจากหัวหน้าไง
อะไร เกือบใคร เกือบใครแปลว่าเขาไม่อยากได้ชุดเก่าหมดเลยวะ
อืม แต่บริษัทเก่าเด้
ให้เขาเขียนใบสมัครก่อน
อืม
บริษัทจากสมุทรปราการ
อืม ของไอ้ท็อปมันอยู่สมุทรปราการมันบอกง่ายๆท็อปแม่ยืมรถเข็นไงที่ใด
ท็อปไหน
เอาเมื่อวานบอกว่าให้เช่าต่อจากเขาเนาะรถเข็นรถอะไรนะแม่ก็เช่าต่อ มันก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามัน
ท็อปไหน
มันชื่อท็อปเจ้าของอ่ะ
เออ ก็ไปอย่างนี้แหละบอยก็ไปอย่างนี้แหละ ก็เช่าต่อหน่อย แล้วก็เดือนหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยว่ากันใหม่
เออเดี๋ยวก็ว่ากันแม่ของแม่มาก่อนมันบอกเออ
จบเลย ได้ไหม
มันก็มันมันมันพังมันมันพังแม่ก็เลยบอกเอาคืนไปคันหนึ่งมันหกคัน เราต้องซื้อไปให้มันอีกคันหนึ่งก็เลยจะปล่อยไปก่อน
มันเช่าเท่าไหร่ปะเนี่ย
ยังไม่ได้คุยราคาก็บอกว่าครับครับครับเดี๋ยวพอดีลูกน้องผมไปถึงแล้วแม่ มันก็เอิญแม่ พวกนั้นพระเอิญครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเอาใช้ก่อนถ้ายังไงเดี๋ยวของแม่มาค่อยว่ากันนะครับ แม่ก็ว่าพี่พี่ของพี่
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้อะของเราอ่ะ อยู่จังหวัดเลยอ่ะบอยยังให้เขาเช่าอยู่เลย
ของใครอะไร
จิตเวชนะเครื่องสแกนนะ
มันมันจ่ายเงินมาป่ะ
พันหนึ่งแล้วบเรา
เดือนละพันใช่ไหม
ไม่ขาดกันเลยอืม
เออ ก็จบแล้วนี่อ้าวแล้วมันจะเวลาเราเช่ามันจะทำไงล่ะทีนี้ เราจะจ่ายยังไงนะ
เราก็คุยทำนองว่า
ทั้งซื้อทั้งขอสิ้นฟรีเลยบอกอีหาด้ามันไม่ค่อยเอาของเก่านิสัยไม่ดี
เขาจะได้งบประมาณใหม่ไปอย่างนั้นแหละ
อืมมันบอกว่าของที่มันซื้อมาไม่จมไม่ต้องเอากลับบอกก็ได้แล้วมันบอกน่าเป็นงบของพวกหนูซื้อนะมันบอกงบยาเงินของอันนี้ยังบ่ออกอยู่แม่ก็ทำทาน
คือคืองบงบของของเขาจริงอยู่ใช่ไหมแม่แต่ว่าเราเราก็เป็นคนสำรองจ่าย
ยังไม่ออก อืม
ถ้างั้นเขาจะประมูลบริษัทเอาซอร์สอย่างนี้ทำไม เราก็มีส่วนได้มั่งนะเนาะให้เราได้สักหน่อยก็ยังดี
ใช่แล้วเวลาของของมันมันมันบอกว่าพวกของไม้ถูไม้ถูไม่มีสิทธิ์บริษัทไม่มีสิทธิ์เอาคืน มันเข้าเข้า แต่ตอนมันมันเก็บคืนหมดมันบอกเอ้าเนี่ยแต่พวกรถเข็นไม่เกี่ยวมันว่ะก็ขาดทุนมันถึงต้องร้องนะสนองแม่ว่ะ
ไม่แล้ว เดือนแรกเราก็รู้มาแล้วว่ามันเคร่งเราก็ตามนั้นแหละ
นั่นแหละไอ้ผักไม่ถูเนาะ
ไม่นั้นบอจะบอกว่าให้ไปเช่าบ้านอยู่สักสามเดือนก่อน
อุ้ยมันจุดเดียวนึงพออบ่เห็นเว่าหยังมีแต่อีคณะกรรมการนั่นแหละคณะกรรมการบ่ได้มาเด้ประชุมฟังประชุมไหวบ่ได้ก็บ่เอาเลยเงินบ่ได้เฮ็ดสัญญาได้แม่ว่ากรมก็ก็บอกมาแล้วถ้าบริษัทไหนไม่ก็เออตอนนี้บริษัทนี้มันบ่ทันได้ดีเลยอีตานั่นอันด้านใช่ไหมโทรมาหาทีมงานอยู่สกล
เออเอาไว้ไหนแม่
พี่ มันเข้าตู้เย็นได้ลูก
ฝาฝาปิดมันอยู่ที่อ้าวฝาถุงมันไปซื้อมาถูกฝาปิดมัน
เอาใส่ชุบถุงนะเออชุบถุงใส่
มันมีฝาปิดนะฝาซื้อ
ไม่สุด
โดนัทอีเต็กเหรอไม่ใช่แม่นบ่แม่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้พนักงานคนนั้นมึนนะ
อืม
มึนมากเลย พูดแบบ
มันพูดในงงเหมือนงงคนงงพูดเหมือนคนไม่รู้เรื่องแต่มันรู้เรื่อง
พูด พูดแบบ แล้วก็เอ้าแล้วรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วปุ๊บ เอ้า แล้วไปทำไม แล้วก็เลยบอยก็เลยหักเหลี่ยมมัน ไม่มีหรอกสองร้อยห้าสิบคุณได้ยินมาจากไหนคุณมั่วแล้ว มันก็เลยอึ้ง เอ้ากูทำต่อดีไหมวะ
ไม่ไม่ให้ไปไม่ใช่ว่าไม่ให้โรงงานเลยให้โรงงานทุกจุดเลย
มึนดี
สนามบินก็ว่าลงไม่ได้ เพราะว่าเวลาไม่ให้เลิกค่ำ
พอมาตรงนี้หนูดูเวลาแล้วมันได้น้อยกว่าตรงนั้น
พอไปเออ
เออ
มันพูดเหมือนมันงงเหมือนมันโง่แต่มัน
มึงประเภทสี่หรือเปล่าถามมันเนาะอ่า
คือว่างานสบายงานสบายมันหาไม่ได้ยาก
แม่มันประเภทสี่
มันก็ไม่ได้ง่ายหรอก
มันประเภทสี่
อ้าวเห็นอีตอง
บอบออีตู่รู้หรอ
เห็นวันดน
เที่ยหาเรื่องฟ้าหมอตีไปเลยเด้อยี่
พี่คิดอยู่แล้ว
อะไรนะบอส
พี่คิดอยู่แล้วน้องเดินมาอย่างนี้ มันต้องอะไรสักอย่างนะ
ตอนไหน
ที่พนักงานนะ
ใช่ หนูไม่รู้หนูไปต่อมันมึนมันมึนไม่พูดไม่ได้
ไม่มึนจริงๆว่ะเออ
หนูก็พูดไม่ได้หรอก
เจ๊เอาน้ำให้พ่อหน่อยลูก
สวัสดีครับ
ครับ มากินข้าว
ครับผมมาสมัครงานครับผู้การโดนเนรเทศแล้ว
ฮะ
ครับ โดนเนรเทศแล้วครับ
กินข้าวยัง
ทานแล้วครับทานแล้วครับ
เหรอนั่งก่อนนั่งก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
เดิมอีกแล้วอะ
โดนในประเทศจริงเหรอ่ะ
จริงครับเขายกชุดเลยใช่บริษัทเดิมแต่ยกชุด
บริษัทเดิมเหรอ
ยกชุดใหม่หมดเลยครับ เอาคนใหม่เข้าหมดเลย
เพราะเพราะสาเหตุอะไรอะ
เขาเขาไม่เอาชุดเก่าอะครับ
เหรอ
ครับผมเพราะว่าชุดเก่ามันหัวแข็ง บอกไม่ฟังอะไรประมาณ
ชุดเก่าแล้วนี้จากบริษัทเดิมของเราของเราเนี่ย
ใช่ ใช่ครับใช่
ของเรามีกี่กี่คนอ่ะ
คนของเรามันมีห้าคน
ของเขาห้าคน
อ่าฮะ
เอาเก็ยีนั่งดิ
เพราะว่าปีนี้เข้าสิบสี่
อารมณ์เสียแม่